เผ็ด ตำใส่พริกแห้ง ใส่ใบมะละกอค่ะ โบะเจ็กครับ ห่อ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะมาค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้ตำกล้วยนะคะโบะเจ๊กครับด้วยจ้ะตำกล้วยกินกับใบมะละกอนะคะนี่ มาทุกคน ไม่รอช้ากินแล้ว หิวค่ะพี่น้อง ตำกล้วยนี่เป็นเมนูที่แบบ แค่คิดก็น้ำลายไหลเลยค่ะพี่น้อง แซ่บซีดไปเลยค่ะ คำแรก คันจมูกนิดๆยอดมะยม <coughs> อันนี้ไอจริงเว้ย ถ้าเป็นกล้วยตานีอ่ะ มันจะฉุนนะคะ นิดนึงเป็นเรื่องปกติของการกินตำกล้วยเนอะ แซ่บ ใบมะยมอร่อย ใบชะพู หอมครับพี่น้อง นี่เป็นยอดอ่อนมะละกอนะคะ เผ็ด ตำใส่พริกแห้ง ใส่ใบมะละกอค่ะ โบะเจ๊กครับ ห่อ คันคอนิดๆพี่น้อง แซ่บ ใช้มือละ ผักสาบเข้าเลยนะคะ1 กิโลจุกๆเลยค่ะพี่น้อง เข้าเลยเด้อทุกคนจำนวนจำกัดนะคะรีบทักมาเด้อ แชทมาเลยค่ะ กินต่อ โอ้ยเผ็ด กินกับใบมะยมหอมมาก เข้ากัน เจอบางเจ้าก็ ไม่คันไม่ไอ เจ้านี้ระคายคอมาก กล้วยเขาทำเป็นชิ้นใหญ่หรือเปล่าแล้วก็เม็ดเยอะ สับปะรดก็ใส่ดิเนี่ยมะนาวก็ใส่เยอะเลย แต่ว่ายังระคายอยู่ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยแซ่บ พยายามข่มไม่ให้ไอ แซ่บแห้ง สั่งมา2 ถุงนะคะไม่ได้ตำเองหรอก จิตจัดแห้ง ใส่พริกแห้งเผ็ด แล้วก็หอมพริกแห้งมากถ้าใส่พริกแห้งนะ แซ่บแห้ง ทางบ้านเหมย นิยมกินใบมะละกอนะคะ กับยอดมะยม ผักก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มียอดอะไรก็เอามากินด้วยหมดนะ ยอดขนุนก็กินได้นะคะ เผ็ด โอ้ย ยุง ไอแฮง แซ่บมากทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อหลังคลิปเนาะ จะมีทีมงานรอเล็มด้วยจ้ะ กินกันหลายคนจั่งแซ่บเนาะ นี่กินคนเดียวไม่มีใครแย่งนะคะ ใครที่สนใจกบยัดไส้นะคะ มีน้ำพริก แล้วก็เส้นขนมจีน น้ำปลาร้าบัวขาว กระเทียมโทนนะคะ พิมพ์ว่าสนใจหรือว่าทักแชทมาได้เลยนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ